หน้าขาวใสไร้สิว ด้วยสบู่สมุนไพร100%ที่สกัดจากโรดทนงแดง กู้หน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้ง ลดปัญหา สิว ฝ้ากระ จุดด่างดำบนใบหน้า เห็นผลภายใน 7 วัน แบรนด์นี้ที่กี้ไว้ใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมไม่ได้เจอกัน2อาทิตย์2อาทิตย์เต็มๆ2อาทิตย์ที่ผมใจจะขาดแล้วคุณผู้ชมหลายท่านโทรเข้ามาเป็นห่วงเป็นใยนะครับว่าช่องไมค์ JinAomsin หายไปไหนทำไมหาไม่เจอทั้งโทรมาทั้งทักแชทเพจมานะครับคุณผู้ชมคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ2อาทิตย์ที่หายไปคือช่องผมโดนฝรั่งแฮกไปนะครับเขาแฮกไปแล้วไปไลฟ์สดเกี่ยวกับพวกบิตคอยน์พวกคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ชวนไปเล่นพวกการพนันพวกอะไรอย่างเงี้ยทำให้ช่องผมโดนลบไปนะครับเขาแฮกไปแล้วผมทำเรื่องคืนช่องขอคืนช่อง2อาทิตย์เต็มๆเพิ่งได้คืนเมื่อวานตอนกลางคืนนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ติดตามช่องผมนะครับแล้วก็รู้เลยนะครับว่ามันสำคัญมากๆมันเป็นทั้งแหล่งข้อมูลนะครับเป็นทั้งคลิปวิดีโอที่ผมสร้างขึ้นมากับตัวเอง2ปีเต็มๆกว่าจะสร้างขึ้นมาได้1,000 กว่าคลิปนะครับจนวันนี้ได้คืนมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับอยู่ด้วยกันไปตลอดนะครับผมจะหาคลิปดีๆคลิปสวยๆสมุนไพรดีๆมาให้ชมเรื่อยๆเลยนะครับจะไม่หายไปไหนนะคุณผู้ชมนะพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยผมพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่สวยงามมากขับรถมาจากบ้านประมาณ50กิโลนะครับเพื่อที่จะมาถ่ายเจ้าสิ่งนี้เพราะว่าอยากให้มาดูสิ่งสวยงามต้อนรับกับสิ่งสวยงามที่เข้ามานะครับในชีวิตและก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขไปดูทุ่งสมุนไพรที่เป็นดอกไม้ด้วยกันนะครับไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือดอกดุสิตานะครับหรือเรียกว่าดอกข้าวก่ำนะคุณผู้ชมนะก่ำก็แปลว่าสีม่วงนะครับคุณผู้ชมในภาษาอีสานแต่ชื่อที่พระราชทานก็คือชื่อดอกดุสิตานะครับเป็นชื่อที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นผู้พระราชทานนะครับทรงพระราชทานให้ดอกสีม่วงดอกนี้นะครับ คนอีสานเขาจะเรียกว่าดอกข้าวก่ำครับมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยบางท่านอาจจะสายตาไม่ดีนะครับต้องขออภัยด้วยสังเกตดูว่าลักษณะต้นมันเล็กมากจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูประวัติของเขาก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราต้องทราบประวัติก่อนเนาะว่าที่ไปที่มาของดอกสีม่วงตัวนี้ดอกข้าวก่ำตัวนี้ดอกดุสิตานะครับว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงคุณผู้ชมดอกดุสิตานะครับอยู่ในวงเลนติบูราลิเอซีอีนะครับเป็นพืชในเขตร้อนพบในน้ำชื้นนะทำไมถึงได้ตั้งชื่อว่าดุสิตาเพราะว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คือพระองค์ไปเจออยู่ที่สกลนครนะครับก็เลยได้ตั้งชื่อว่าดอกดุสิตาแต่คนทางสกลนครนครพนมจะเรียกว่าดอกข้าวก่ำนะครับข้าวก่ำก็คือสีม่วงนี่แหละเป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยพบมากบริเวณที่ชื้นนะครับทุ่งหญ้าแบบนี้เห็นไหมครับสวยงามสวยงามมากๆเลยวิธีเอามาใช้เป็นยานะครับ ง่ายๆเลยครับผมดึงขึ้นมาทั้งต้นแบบนี้ใช้ทั้งต้นนะครับเอามาทำเป็นยาสรรพคุณของเขาทั้งต้นนะครับเป็นยาบำรุงเลือดคนที่เลือดลมไม่ดีสามารถเอาทั้งต้นนะครับเอาไปต้มน้ำดื่มได้เลยถ้าต้นสดใช้สักประมาณ50กรัมถ้าต้นแห้งประมาณ100กรัมนะครับเอาไปต้มน้ำดื่มต่อน้ำ1ลิตรค่อยๆต้มค่อยๆเคี่ยวไปนะครับอย่าใช้ไฟแรงถ้าเป็นหม้อดินได้ยิ่งดีแต่ถ้าคนที่อยากเอาไปช่วยอาการอ่อนเพลียเมื่อยล้านะครับในการทำงานเป็นยาบำรุงกำลังตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้เช่นกันนะครับใช้เป็นต้นสดหรือว่าต้นแห้งก็ได้สรรพคุณไม่เยอะมากแต่สรรพคุณเขาดีนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เก็บได้ช่วงนี้แหละช่วงนี้สามารถเก็บได้เลยเพราะว่าเขาขึ้นเต็มเลยนะครับผมก็จะเก็บเอากลับบ้านเหมือนกันเอาไปทำเป็นยานะครับแต่เก็บไปไม่เยอะปีที่แล้วผมถ่ายจากฝั่งนู้นนะครับตรงที่จอดรถฝั่งโน้นมาปีนี้ฝั่งนี้สวยกว่าอีกเยอะมากเลยนะครับดอกดุสิตาหรือว่าดอกข้าวก่ำนะครับถ้าคนอีสานคำว่าก่ำก็จะรู้กันดีนะครับก่ำก็คือสีม่วงนะครับสรรพคุณไม่เยอะมากแต่ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆตัวหนึ่งแล้วก็จะพบได้เฉพาะแถวภาคอีสานนะครับจะเยอะเราต้องมีทุ่งหญ้าแบบนี้เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับสีม่วงเต็มทุ่งเลยแล้วก็จะชอบอยู่ด้วยกันกับดอกกระดุมเงินตัวนี้นะครับกระดุมเงินตัวนี้ก็เป็นยาเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายไป 2-3 คลิปแล้วแต่ถ้าใครจะเก็บไปประดับก็เก็บได้ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมเขาไม่ได้มีแค่ดอกสีม่วงนะแต่จะมีดอกสีชมพูด้วยนี่นะครับอันนี้คือตัวดอกสีชมพูดูครับคุณผู้ชมมี2สีครับสีชมพูกับสีม่วงก็เก็บไปทำยาได้ทั้ง2ตัวเลยถ้าใครที่อยากได้ยังไงก็ต่อมานะครับแต่ผมเก็บไปไม่เยอะนะคุณผู้ชมรู้สึกว่า <laughs> เอาไว้อย่างเงี้ยดีแล้วแต่ชาวบ้านก็ขับรถมาก็เหยียบก็เต็มเลยครับทั้งมาเลี้ยงควายตรงนี้ด้วยใครจะมาถ่ายรูปสวยๆก็มาได้นะครับอยู่ที่บ้านเสียวสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับถ้าแบบแห้งเราก็ไปตากแดดสัก100 กรัมพอดีเลยแต่ยังไงก็เอาไปทำความสะอาดรากเขาหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีดินทรายอยู่ด้วยคุ้มค่ากับการมาจริงๆ คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างดอกดุสิตาของเราข้อห้ามไม่มีนะครับมีแต่สรรพคุณดีๆทั้งนั้นเลยคนสมัยก่อนหมอยาสมัยก่อนเขาก็ใช้กันนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเห็นก็ลองเอาเก็บไปทานดูนะครับไปต้มทานดูเป็นสมุนไพรดีตัวหนึ่งหรือว่าจะเก็บเอาไปประดับไปใส่แจกันก็ได้ครับหรือว่าถ้าใครมีกล้องสวยๆก็สามารถมาถ่ายรูปสวยๆกลางทุ่งหญ้าแบบนี้ได้เลยนะครับก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรทุกตัวมีทั้งคุณและโทษก่อนใช้ก่อนกินควรศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ